กลางใบกลางใบอยู่ใกล้ๆ
พร้อม
อ่าถ้าพร้อมปุ๊บ
หน่อย
พร้อมนะครับ พร้อมนะครับ
ให้สัญญากรรมการกดคะแนน
พร้อมครับ เริ่มครับ
โอ้โหโอ้โหโอ้โหไอ้ไอ้ไอ้ อ่า แทงโอ้โห ไอ้ไอ้โอ้โห โอ้โห สวยเกินโอ้โห โอ้โห ผู้พาพาไปทันจริงๆเลยยาโอ้โหอยากกดให้มาแม่ดูสิ ว่าแค่บอกว่าเมียว่าไปหลายวันแค่นั้นอ่ะ โอ้โห โอ้โห
มันจะแพ้กับไฟหมูเนี่ยแหละ
ชิงชิงไอ้
ตลอดเลย
โอ้โห อ่ะ โอ้โห สุดแรง
เต็มที่
สุดแรงโอ้โห ตั้งตั้งโอ้ โอ้ย มาแล้วมาแล้วโอ้โห โอ้โห มันมา เรียบร้อยครับผม อ่าสำเร็จเรียบร้อยแล้วก็ตอนต่อไปนะครับเตรียมตัวเลย